คนหนึ่งที่ลุกขึ้นอภิปรายนะคะก็คือคุณถวิลเปลี่ยนศรีสมาชิกวุฒิสภาค่ะอภิปรายบอกตนรับไม่ได้ที่จะแก้ไขมาตราหนึ่งสี่สี่แล้วก็หนึ่งแปดห้าเพราะนักการเมืองไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับข้าราชการเพราะข้าราชการไม่ใช่พนักงานบริษัทดังนั้นข้าราชการควรทำงานและเป็นไปด้วยระบบคุณธรรมไม่มีการแทรกแซงนะคะ แล้วก็ยังบอกด้วยว่า กรณีที่เสนอให้ปิดสวิตช์สวขอให้คุยกันด้วยเหตุผลอย่าพูดเอามันและตนขอกระซิบเบาๆว่าสวปิดสวิตช์ตัวเองได้ไม่มีใครไล่ปิดอีกต่อไปสวโดนด่าฟรีค่ะเพราะว่าที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาเป็นนายกด้วยเสียงของสสไม่ใช่เสียงของสวแต่กลายเป็นว่าสวโดนด่าเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้รองนั่งกลับโดนด่าฟรีไปฟังเสียงของคุณถวิลเปลี่ยนศรีค่ะ
มาตรา สองร้อย เจ็ดสิบสอง เรื่องการให้ความเห็นชอบผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีหรือที่เรียกกันว่าการปิดสวิตช์สวเรื่องนี้ต้องพูดกันให้ชัดครับจะมาพูดเอามันคำหนึ่งก็ปิดสวิตช์สวสองคำก็ปิดสวิตช์สวไม่ได้ครับ พวกผมสวแม้จะอายุมากกันแล้วไฟน้อยกันแล้วนะครับแต่จะมาให้ใครปิดสวิตช์ง่ายๆโดยไม่มีเหตุไม่มีผลจนกระทั่งไปถึงขั้นที่ข่มขู่คุกคามหรือเหยียดหยามในประการต่างๆนั้นยอมไม่ได้หรอกครับแต่แต่ถ้าท่านมีเหตุผลมาพูดกันผมกระซิบเบาๆนะครับเราปิดสวิตช์เราเองได้ต้องบอกในหลักการแล้วนี่เสียงของ สมาชิกวุฒิสภาไม่ใช่เสียงชี้ขาดในการเลือกตัวนายกรัฐมนตรีหรอกครับ ผู้ที่มาเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นถ้าไม่มีเสียงสนับสนุนในสภาผู้แทนที่มากเพียงพอ เป็นนายกไม่ได้หรอกครับ ถึงเป็นได้ก็บริหารประเทศต่อไม่ได้เรื่องนี้เป็นข้อเท็จจริงในทางการเมือง เมื่อตอนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีหลังการเลือกตั้งนั้นท่านเข้ามาเพราะเสียงสนับสนุนของสส อย่างพวกเราในห้องนี้แหละครับไม่ได้ไม่ได้มีเสียงสนับสนุนของสวไม่มีเสียงสนับสนุนของสวสักคนเดียวท่านก็เป็นนายกได้อยู่แล้วนะครับท่านเป็นโดยเสียงสนับสนุนของสสไม่ใช่เสียงสนับสนุนของสวนะครับเรื่องนี้ผมคิดว่าพวกเราสวโดนด่าฟรีครับเนื้อไม่ได้กินหนังไม่ลองนั่ง มีคนเอากระดูกมาแขวนคอให้โดนด่าฟรีมาตลอดเหตุผลที่สองครับการให้สวออกเสียงเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับ เป็นผลของการทำประชามติพร้อมๆกับการรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ทั้งฉบับเป็นฉันทามติของประชาชนนะครับ ไปหักดิบยกเลิกดื้อๆไม่ได้นะครับถ้าจะทำก็ต้องไปย้อนต้นทางทำประชามติมาเสียให้ถูกต้องเหตุผลที่สามนะครับที่ว่าเรื่องนี้ทำไมถึงจะไปยกเลิกไม่ได้นะครับก็เพราะว่าเรากำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญในบทเฉพาะกาลนะครับมันจะสิ้นสุดไปกับบทเฉพาะกาลก็อีกแค่ปีสองปีนะครับถึงเวลานั้น สวิตช์พวกเราปิดเองครับไม่ต้องมีให้ใครมาไล่ปิดอีกต่อไปเหตุผลสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดที่เกี่ยวกับข้องกับเรื่องนี้ก็คือว่าสวเราไม่ได้มาจากประชาชนการมามีเสียงเลือกหรือให้ความเห็นชอบตัวนายกรัฐมนตรีนั้นในทางหลักการแล้วมองยังไงก็ไม่ไม่เป็นประชาธิปไตยหรอกครับ ใครๆก็ทราบนะครับในสถานการณ์ปกติมันไม่ควรมีอยู่นะครับแต่ผมอยากให้พวกเราตั้งสติกันแล้วก็พิจารณาเรื่องนี้อย่างเป็นธรรมนะครับอยากเรียกร้องให้เราทำใจกว้างๆว่าในความเป็นจริงที่ผ่านมานั้นเนี่ย เราเป็นประชาธิปไตยกันจริงหรือเปล่าทุกอย่างเป็นไปตามหลักการอย่างสวยหรูอย่างนั้นหรือ บ้านเมืองเราที่ยุ่งเหยิงวุ่นวาย มืดมนอย่างหลายๆปีที่ผ่านมานั้นเป็นเพราะอะไรฝีมือใคร ผมคิดว่าไม่ใช่เพราะพวกผมแล้วครับแต่ที่มันยุ่งมันมืดเพราะใครท่านไปพิจารณาดูครับผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าด้วยเหตุและผลข้อบกพร่องอย่างนี้นะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้จึงได้มีบทบัญญัติต่างๆเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาเหล่านี้ไม่ให้เกิดขึ้นอีก ซึ่งรวมถึงเรื่องบทเฉพาะกาลที่ให้สวเราเข้าไปมีส่วนเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นเรื่องชั่วคราวแค่ห้าปีเท่านั้นนะครับ
ครับประเด็นนี้เนี่ยต้องบอกว่าคุณถวิลเปลี่ยนศรีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นสวที่พูดแล้วอธิบายแล้วโต้ในเชิงตรรกะเหตุผลกับ ทางกลุ่มสมาชิกสสที่พยายามจะเสนอคือสสเนี่ยเห็นพ้องต้องกันไอ้เรื่องปิดสวิตช์สวนะครับว่าสวไม่ควรจะมีบทบาทในเรื่องของการ
ค่ะ
เลือกนายกรัฐมนตรีคุณถวิลเนี่ยที่เมื่อกี้เราเปิดให้ฟังเนี่ยพยายามจะอธิบายหนึ่งที่มาที่ไปของการให้อำนาจสวในการเลือกนายกรัฐมนตรีว่า มาจากการทำประชามตินะคือคุณจะมาบอกว่าไม่ได้มาจากประชาชนไม่ได้นะคือถ้า ทำประชามติมาก็คือไอ้ไอ้คำข้อคำถามพ่วงเนี่ยแล้วอยู่ๆเนี่ยจะมาหักดิบบอก ยกเลิกไปเลยเนี่ย
อืม
อันนี้คือการหักดิบอำนาจของประชาชนคุณจะบอกก็ต้องไปเริ่มที่ต้นทางก่อนคือไปถามประชาชนก่อนว่าคำว่าประชาชนที่คุณถวิลบอกให้ไปถามคือคนทั้งประเทศนะไม่ใช่ประชาชนแบบที่แกนนำม็อบก็อ้างว่าตอนนี้ประชาชนไม่เอาแล้วนะสสก็อ้างมาประชาชนทั้งประเทศเห็นพ้องต้องกันว่าคนดูทีวีบอกแกได้ไปนับฉันรวมด้วยได้ยังไง
ค่ะ <chuckles> ค่ะ <chuckles> ไม่เอาด้วย <chuckles>
ฉัน ฉันไม่ได้เห็นพ้องต้องกันกับกับท่านท่านหน่อยหนึ่งอะไรแบบนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
และประเด็นที่น่าสนใจคือ ประเด็นสุดท้ายที่คุณถวิลพูดเนี่ยนะครับเรื่องว่าไม่ได้มาจากประชาชนไม่มีใครเลือกมาเลยอะไรต่างๆเหล่านี้ คุณถวิลย้อนได้ผมว่าคมมากนะที่บอกว่าจริงอยู่ว่าดูเหมือนไม่เป็นประชาธิปไตยแต่ว่าในต้องไปดูว่าบ้านเมืองเราเนี่ยมันเป็นสถานการณ์ปกติหรือเปล่า
ในตอนนั้นนะคะ
ในตอนนั้นเนี่ยนะครับคือเวลาพูดเนี่ย
ค่ะ
คนพูดเรื่องสวไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเนี่ยนะ พูดแบบตัดตอนแล้วพูดแบบไม่มีบริบทไงนะคือ มันมีสภาพแวดล้อมของมันอยู่มันถึงมีอันแบบนี้
อืม
มีเครื่องมือชั่วคราวคือคุณถวิลกำลังจะอธิบายสวเนี่ยเป็นเครื่องมือชั่วคราวในสถานการณ์ที่บ้านเมืองไม่ปกติถ้าบ้านเมืองปกติเนี่ยก็ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่ก็
ค่ะ
คนก็ ดูแล้วก็พูดถึงคุณถวิลเมื่อวานนี้พูดได้ดีมากคนหนึ่งเลยนะครับในส่วนของสวนะฮะ
ค่ะ